กุโลกปัตตนาตถาทาวิทาริ วันทามหังตัมมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง ธัมมาสหัสมิดาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมดุขาสภาตาจา
วิทาตาจหิ
หิตัสเม ธัมมาสหังนิยาเทมิสาริรังชีวิตังจิทัง วันดันโตหังจริสามิธัมมาเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนะ วัตยังสัตตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตทัสสะ กายเนวาจายวเจตสวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายังธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตัง
การันตะเลสังวริตุงวะธัมเม
หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมะเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย
อัญชลี
กรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติหันธรรมยังสังฆาปิทิติงกโรมะเส สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาภิยุตโต โยทัติโทอ อริยปุคคลสังฆเสโท สีราติธรรมปวราสยกายจิตโต วันนามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัมมปานินางสารนังเขมามุตตมัง ตติยานุสติทานังวันนามิตังสิเรนะหัง สังฆาสหัสมิดาโสวะสังโฆเมสามิกิสโล สังโฆดุขาสขาตาจาวินาตาจาหิตสเม สังฆสหังนิยาเดมิสาริรันชีวิตังจิตัง วันทันโตหังจริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง นาทิเมสารนังอัญญัง สังโฆเมสารนังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะ วัตยังสัตตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะ ยังบุญญังปัสสุตังอิทัง สาเพปิอันตรายามิมาเทสุงตัสสเตชะสา กายเยนวจายวเจตสวา สังเคกุกัมมังปะกตังมายายังสังโฆปฏิคันหตุอาจายันตัง การันตะเลสังวาริตุงวาสังเค เปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะได้สวดโพชฌังคปริตเพื่อ ให้สุขภาพพลานามัยร่างกายแข็งแรง นะรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะเป็นธรรมโอสถให้ทุกคนทุกท่าน ขอให้พลานุภาพการสวดโพชฌังคปริตในครั้งนี้นะจง สำเร็จแก่ผู้มีเจตนา ในการตั้งจิตตั้งใจ ที่เป็นโรครุนแรงก็ขอให้ทุเลาที่เป็นเล็กโรคภัยเล็กๆน้อยๆก็ขอให้หายนะที่สุขภาพ แข็งแรงอยู่แล้วก็ขอให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะ โดยทั่วกันทุกคนทุกท่านต่อไปอาราธนาพระปริตรพร้อมกัน วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาศายะ ปาริตังรูธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปาริตังโลธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโลภวินาสายะปาริตังโพธมังคลังณบัดนี้ พระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา ขออัญเชิญเหล่าเทพเจ้าทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่โดยรอบจักรวาล ในสวรรค์ชั้นกามภพก็ดีรูปภพก็ดีและภูมิเทวดา ซึ่งสถิตอยู่ในวิมานหรือยอดภูเขาในหุบผาในอากาศในเกาะในแว่นแคว้นในบ้านในต้นไม้ในป่าชัด ในเรือนและในไร่นาก็ดีตลอดถึงยักษ์คนธรรพ์นาคราชทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ในน้ำหรือบนบกและที่อันไม่ราบเรียบก็ดีอยู่ในที่ใกล้เคียงก็ดี โปรดมาประชุมพร้อมกันณที่นี้เพื่อฟังคำสอนอันประเสริฐของพระมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอเชิญท่านทั้งหลายโปรดสดับฟังคำของข้าพเจ้า ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรม ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรม ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรมต่อไปชุมนุมเทวดาพร้อมกัน สมันตาจักวาเรสุ อัตตราคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสัพพโมคคัง สัพเพกาเมจะรูเป คิริสิขารตเตจันตริเพ วิมาเน ทิเประเท จักขาเม ตารุวนะหะเมเค หวันตุมิเคเต อุมาจยันตุเทวา ชาลคารวิสเม ยาคคันธะคนาคา ติทันตาสันติเก ยัง มุนิวรวัจนังสา ธโวเม สุนันตุ ธัมมาสวนกาโล อายัมปทันตา ธัมมาสวนกาโล อายัมปทันตา ธัมมาสวนกาโล อายัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมัง
สรณัง
กัจฉามิสังฆังสรณัง
กัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัม
ปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉา มิพุทธังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิธัมมังชีวิตัง
อายุวัฒนังยาว
นิพพานังสรณังกัจฉามิสังฆังชีวิตังอายุวัฒ
นัง
ยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิ
ทุติ
ยัมปิพุทธังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัม
มังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานัง
สรณังกัจฉามิทุติยัมปิ
สังฆังชีวิตังอายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังอายุ
วัฒนัง
ยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตัง
อายุวัฒนัง
ยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังอายุวัฒ
นังยาวนิพพานัง
สรณังกัจฉามิ อิมัสมิ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อม
รอบครอบ
ครัวอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิพุทธาชารปริเขเต รักขันโตสุรักขันโตอิมัสมิงมงคลจักรวาล
ทั้งแปดทิศ
ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสัตสหัสสานิ
ธรรมจา
รปริเขเต รักขันโตสุรักขันโตอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสัตสหัส
สานิปัจเจ
กาพุทธาชาลปริเขเต รักขันโตสุรักขันโตอิมัสมิงมงคลจักรวาล
ทั้งแปด
ทิศประสิทธิจงมาเป็น
กำแพง
แก้วทั้งเจ็ดชั้น
มาป้อง
กันห้อมล้อมรอบครอบครัวอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสัตสหัสสานิ
สังฆ
ชารปริเขเต รักขันโตสุรักขันโต วายโยจะพุทธคุณังอะระหังพุทโธอิติปิโสภะคะวะนะมามิหัง
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโต
โลกวิทู
อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติวายโยจะธัมเมตังอะระหังพุทโธอิติปิโสภะคะวะนะมามิหังสวากขาโตภะคะวตา
ธัมโม
สันทิ ติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโป
วินโย
หิติวายโยจะสังขานังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวะนะมามิหังสุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวก
สังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายะ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อาหุนายโยปาหุนายโย
ทักขินายโย
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญา
เขตัง
โลกัสสาติธาตุปริสุทธานุภาเวนัสสะพทุกขา
สัพ
พพยาสัพพโรคาวิโมจจันติอิติอุตตมโทติริยัง
สัพ
ปฏิสาปัตตตายสัพพา
วันตัง
โลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหคเตนะเจ
ตัสสะ
จตุติสังภริตวาวิหารติสุขังสุปฏิสุขัง
ปฏิพุทธติ
นะปาปะกังสุปินังปัสสติมโน
สานัง
ปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสหาคิวา
วิสัง
วาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนเวปสิทติอสัมมนโหกาลังกโรติอุตริงอาปฏิวิชันโตพระมโลโก
ปะโค
โหติอิติอุตตมโทติริยังอเวรังอเวราสุขชีวิโนกตังบุญญาปรังไมหังสัพเพภาคีภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
วตาสัพพพุทธา
นุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนัสโสทิโหตุนิรันตรังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังเตโชจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโส
ภะคะวา
นะมามิหัง สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน
สุขโต
โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติเตโชจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหัง
สวากขาโต
ภควตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติเตโชจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะมามิหังสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติธาตุปริสุทธานุภาเวนะสัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโรคาวิโมจันติติอุตตมโท
ติริยัง
สัพพติสัพพัตตกายสัพพาวันตังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหคเตนะเจตสาจตุติสัมปริตวาวิหารติสุขังสุปฏิสุขังปฏิโภชตินปา
ปตังสุปินัง
ปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลาคันตินาสอาคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวัตจิตตังสมาธิยติมุขวันโนเวปัสสิตติอสัมโมนโหกาลังกโรติอุตริงอาปฏิวิชันโตพรหมโลกุปโคโหติอิติอุตตมโทติริยัง
อเวรัง
อเวราสุขชีวิโนกตังบุญญารังไมหังสัพเพ
ภาคีภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธา
นุภาเวนัสัพพธัมมานุภาเวนัสัพพสังฆานุภาเว
นะ
โสทิโห ตุนิรันตรังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังอาโปจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชา
จรณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม
มสารติสัท
ทาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติอาโปจะธัมเมตัง
อรหัง
พุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังสวากขาโตภะคะวตา
ธัมโม
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก
ปัจจตัง
เวทิตาโพวิญโยหิติอาโปจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหังสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆญายปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลี
กาลนิโยอนุต
ตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติธาตุปริสุทธานุภาเวนัสสัพพทุกขาสัพพยาสัพพโรคาวิโมจจันติอิติอุตมโทติริยัง
สัพพทิ
สัพพะตตายสัพพาวันตังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหคเตนะเจตสาจตุติสัมภริตวาวิหารติสุขัง
สุปฏิสุขัง
ปฏิปุจจตินปาปะกังสุปินังปัสสติมนุส
สานังปิโย
โหติอมนุสสานังปิโย
โหติเท
วตาราคันตินาสอาคิวาวิสังวาสะ
ขังวา
กมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนเวปัสสิทติอสัมมุนโห
กาลัง
กโลติอุตริงอาปฏิเวชันโตพระมโลโกปะโกโหติอิติอุตมโตติริยังอเวลังอเวลาสุขจิต กตังบุญญาปรามัยหังสัพเพ
ภาคีภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
พเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสัพพธัมมา
นุภา
เวนัสัพพสังฆานุภาเวนัโสทิ